สวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้องมา
แล้วบ่รับค่อย
ดำนา ดำนาป้าจำลองนะครับผมพ่อแม่พี่น้องนะมาดำนา ป้าจำลอง เปิดเพลงดัง
จะมาขึ้นหูมนุษย์ ก็หลายฉากเลย
มาดำนาป้าจำลองนะพ่อแม่พี่น้องนะ
อ๋อเขาไปเป็นร่างไอ้หัวบางสูง
เออแต่เช้าหาเขาก็เว้าไปอยู่แล้วบัดนี้กัน ไปบ้านกกตูมแล้วพัดเขารับงานบ้านกกตูม แต่เช้าเขาก็เว้าไปอยู่เอาหลับปากค่อย
ไม่ต้องรับดอกบางกตูมแล้วของค่อยนี้ เขาเอาเงินเขาแล้วเขาจ่ายเงินเจ้าแล้ววะคนนี้ ไปละ
เอามันคนละจุดแล้วเขาพัดรับงานแล้ว
ไปละ ติด แล้วผัด เอ็นอันนี้วะ
แล้วเขาก็โทรบอกค่อยเว้าบ่ได้ไปบัดนี้
ก็พัดไถ่ขาดเรียบร้อยบอกเขาใหม่นะเด้อ เอ็นนั่นเลยเด้อ
บอกมือหาเลาะเบิ่งอีกต่างบ้าน
เออ หาเลาะเฮ้ยได้
โตแม่ก็เอาไปหะไปโลด
เอาตัวผู้มาเลยนะโลกก็ได้
เออ มันเจ้าว่ามีอยู่นะมาโต
เออ
อ๋อนะครับไปนา ยายจำลองแล้วเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ ไปแล้วนะครับผมพ่อแม่พี่น้องไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไป นั่นรอทางเข้าตรงละ
ตามไปอย่างนี้แหละ คนจะได้ เห็น เบื้อง ไป แถวนาแม่ฟ้าใสนน อ๋อนะครับไปนาป้าจำลองอีกที่หนึ่งนะพ่อแม่พี่น้องนะไปนาป้าจำลองอีกที่หนึ่ง ไปนาป้าจำลองอีกที่หนึ่งที่หนึ่งที่หนึ่ง ตามด่วนไปนะครับไกลไหมพ่อแม่พี่น้องนะ นาป้าจำลองอีกที่หนึ่งไกลไหมจากนาห้วยคอนนะครับมานาใหญ่เด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อมานาใหญ่ ด่วนดันดันด่วนดันดันนะครับผมพ่อแม่พี่น้องด่วนดันดัน กดไลค์กดแชร์กันด้วยกดไลค์กดแชร์กันด้วยกดไลค์กดแชร์กันด้วย
ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
หรือเปล่า พบกับบ่าวโจ้กับบ่าวต๋อยนะครับคนหล่อนะครับผมบอยพี่น้องนะมาด้วยกันแล้ว มาลุยกันลงโคลนแล้วนะครับผมบอยพี่น้องนะมาขี่รถไถมาแล้วนะครับผมเอารถไถมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมบอยพี่น้องนะ วิ่งกระฉูดเลยนะครับผมบอยพี่น้องวิ่งกระฉูดเลยวิ่งกระฉูดเลยบ่าวโจ้บอกว่า ซิ่งเต็มที่นะครับผมโซเฟอร์เราก็ จะเป็นพ่อสมชายนะครับพ่อสมชายเป็นคนขับนะครับผมพ่อแม่พี่น้องนะ
โอ้ยได้
เฮ้ยถอยบ่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ที่ถอยบ่
ไปขี่ไปได้
ไป
ไป
เดี๋ยว
ลงรถไถไม่ได้นะครับวันแรกครับวันแรก เราวันแรก ได้ไม่ได้เลย เปิดเครื่องรีติดเครื่องใหม่รอ
ลงนี้ป่ะ นี่จอดนี่ป่ะ
นี่ใช่ไหมนี่
นี่แหละเดี๋ยวเอารถไป จอดก่อน ครับผมพ่อแม่พี่น้องนะมาถึงนี่แล้วเด้อพ่อแม่พี่น้องนะ ถึงแล้ว ว้า ไปซิเลยเดี๋ยว ไว้ซิเลย เอาละครับมาถึงนาทุ่งใหญ่แล้วเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ นาทุ่งใหญ่มาถึงเรียบร้อยแล้วนะครับผมพ่อแม่พี่น้องนะ นะครับผม พ่อแม่พี่น้อง ขอบคุณนะครับผม ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวต๋อย กกอกด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ